นี่แหละพี่น้อง ถือว่ายังดกคือเก่าเด้พี่น้องเบิ่ง อายุ3 เดือนเนาะครับ เก็บผลผลิตมาแล้ว3 เดือนก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าแจ๋วครับพี่น้องครับ นี่ช่วงนี้โอ้ดกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับนัดอีสานมนุษยศาสตร์ครับสวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับผมวันนี้ก็ ได้พาพี่น้องมาเบิ่งข่าหมู่ปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังปลงยอดขึ้นมาเนาะพี่น้องนี่ครับ ที่ผมปลูกไว้มื้อนั้นล่ะพี่น้องประมาณได้2 อาทิตย์แล้วครับ นี่ครับกำลังแตกขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ บ่ได้รดน้ำจักเที่ยครับช่วงนี้ฝนตกดีพี่น้อง ติดเบิดทุกต้นอยู่ครับผมว่าแบบว่ากำลังปลงยอดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนี่กำลังแทงขึ้นมาครับ นี่ครับ คิดว่าติดเบิดอยู่พี่น้อง นี่ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงพี่น้อง บ่ทันได้เป็นหน่วยจักเที่ยอยู่ครับ อันนี้ปลูกไว้ข้างโพนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ช่วงนี้เพิ่นก็ตกกาแล้วพี่น้อง หว่านกล้าหว่านหยังแล้วครับ ลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไถหุดไถหยังแล้ว นี่ก็เป็นหนานผักเนาะครับนี่ ผมเฮ็ดหนานผักไว้ครับ ไว้ถ้าปลูก ผักชีจีนแล้วก็ เป็นผักชีลาวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งถั่วนำครับ อายุ3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะยังให้ผลผลิตคือเก่าเด้อครับ เก็บออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วอายุ3 เดือนครับ ก็ยังได้ผลผลิตเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ยังดกคือเก่าเด้อพี่น้อง ก็ถือว่ายังได้มื้อละ600-700อยู่ครับ ในช่วงอายุ3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับก็เป็นแบบถอดยอดแล้วครับ ใบเริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปใกล้ๆครับ เป็นใบเริ่มจะเปลี่ยนสี เริ่มต้นแก่แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าอายุเขาหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นแบบ ถอดยอดใหม่ขึ้นมาเนาะครับ นี่ครับ เริ่มช่อดอกเริ่มน้อยแล้วครับ หน่วยก็สิน้อยลงไปนำเด้อพี่น้องนี่ นี่คือฝั่งนี้เก็บออกไปแล้วเนาะครับ นี่ครับ คือเขาสิออก ยอดใหม่มาจั่งซี้เนาะพี่น้องนี่สำหรับเป็นใบเก่าของเขาเนาะครับ นี่ครับ เป็นใบเก่านี่คือใบใหม่ของเขาที่ถ่ายออกมาเนาะพี่น้องเนาะ อายุ 3 เดือนเนาะครับ ก็ยังได้ผลผลิตเหมือนเดิมครับพี่น้อง ก็ อาจสิลดหย่อนลงไป ประมาณ 50-60% เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังคงได้ผลผลิตคือเก่าครับ พี่น้องนี่คือเป็นยอดใหม่ของเขาแล้วเด้ครับนี่ ก็คือสูตรก็คือแบบว่า เมื่อต้นแก่แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยยูเรีย นำลำต้นเนาะพี่น้องเนาะ เหง้าครับ แล้วเราก็ มันสิเป็นสูตรเร่งใบเนาะพี่น้องเนาะ ให้เขาแตกใบใหม่ขึ้นมาเนาะครับ เป็นปุ๋ยยูเรียเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เราใส่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะพี่น้อง ตามด้วยปุ๋ยสูตร 15-15 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นฮอร์โมนฉีดเด้อพี่น้องเด้อ ฮอร์โมนฉีด เร่งหมากเร่งผลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเขาก็สิ ให้ผลผลิตคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ คือเก็บไปแล้วเนี่ยมื้อเช้านี้พี่น้อง อายุ 3 เดือนเนาะครับ ผมก็ยังว่าโอเคเด้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งร่องที่บ่ทันเก็บเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสังเกตเบิ่งยังมีหน่วยอยู่เด้ครับ ยังดกอยู่เด้ ผมว่าแจ๋วเด้พี่น้อง ยังใช้ได้อยู่ครับนี่ ผมว่ายังคงดกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะ ยังมีหน่วยอยู่เด้พี่น้อง อายุตั้ง 3 เดือนแล้วเนาะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งร่องที่บ่ทันได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง ร่องที่บ่ทันได้เก็บผลผลิตเนาะครับ นี่ครับ เริ่ม ดกเด้พี่น้อง ก็ถือว่าใช้ได้ครับนี่ ถือว่าดกอยู่ นี่ครับ ที่แบบ บ่ทันได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยของเขาก็ บ่ ยาวจนเกินไปบ่สั้นจนเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ประปรายกันไปแบบผสมกันไปครับนี่ ผมก็สิพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆว่าสิดกปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วอายุ 3 เดือนเนาะพี่น้อง นี่นะครับ เก็บผลผลิตมาแล้ว 3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องมือ ถือว่า ยังใส่ได้อีกประมาณรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาสิให้ผลผลิตอีกรอบหนึ่งแล้วผมก็สิโละข้าง ก็สิลงไร่ลงนาครับบัดนี้ นี่ครับ ผู้เฒ่าก็กำลังเก็บอยู่ครับ มื้อนี้ก็สิเอาไปขายตามหมู่บ้านแหล้วครับพี่น้อง บ่ได้เอาไปส่งตลาดครับ เพราะว่าถั่วบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณ600-700 บาทนี่แหละครับ มัดแล้วครับเรียบร้อยแล้ว นี่ครับยังลูกใหญ่คือเก่าเด้พี่น้อง เป็นใบแบบ ใบละลาลงแล้วนะครับเป็นพวกแมงพวกหยังเจาะเนาะพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยได้ฉีดยาพอปานใดครับ นี่ล่ะพี่น้อง ถือว่ายังดกคือเก่าเด้พี่น้องเบิ่ง อายุ 3 เดือนเนาะครับ เก็บผลผลิตมาแล้ว 3 เดือนก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าแจ๋วครับพี่น้องครับ นี่ช่วงนี้โอ้ดกแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องมึง เต็มเลยพี่น้อง นี่ครับ ลูกก็ยังยาวอยู่เด้อพี่น้องเกือบเม็ดพี่เลย บางหน่วยก็สั้นบางหน่วยก็ยาวเนาะครับ นี่ครับเต็มเลยครับ รอบหน้าก็คิดว่าสิได้ตะข่ายพวกนี้สิได้เอาถิ่มนะพี่น้อง คือสิใช้งานบ่ได้อีกครับเพราะว่า ปลูกมาแล้ว 2-3 หุ่นเนาะครับนี่ ตะข่ายเก่านี่ครับ ไม้เฮาก็ยังคงใช้งานได้คือเก่าเนาะพี่น้องไม้นี่ ข้างสวนก็ เขี่ยไม้ขึ้นเต็มตะข่ายแล้วครับ นี่ก็ปลูกต้นผักแค่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นเข่งที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ลูกขาวๆสวยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ถือว่ายังงามคือเก่าครับพี่น้องครับ
พอกันนี่แหละ
ได้คุ้มค่าเลยพี่น้อง ถั่ว พันธุ์นี้เนาะพันธุ์หยังสวิตเด้อพี่น้องแอร์สวิตเด้อ ผู้ใดสิปลูกก็
สวิต สวิตแล้ว
ทดสอบลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใช้งานได้แจ๋วครับเพราะว่าผมเคยปลูกมาหลายพันธุ์หลายยี่ห้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้ว่าพันธุ์นี้บ่ค่อยเป็นหางหนูเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดแบบว่าได้ตั้งอายุตั้ง3 เดือนแล้วเด้พี่น้อง ปกตินี่แค่เดือนครึ่งนี่ก็ เริ่มสิบ่ได้ผลผลิตแล้วครับถั่วฝักยาวนี่เริ่มสิเป็นหางหนูเนาะงอมางอกมาแงกพันธุ์นี้ก็งออยู่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่งอ แต่ว่าผมว่าได้ผลผลิตดีพันธุ์นี้ ตามที่ผมลองมาหลายๆพันธุ์เนาะครับ
บ่ได้ให้ยาดูมันก็ยัง
แม่น
อยู่
แบบบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังดูเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังได้ผลผลิตคือเก่าครับนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งผมบ่ค่อยฉีดยาปานใดเดะ
มันพ่วงนั่นน่ะมันให้ยาเป็นจ้ะ
นี่ครับ ยังพวกแมลงพวกหยังเจาะนี่ถ้าเราฉีดยาดูสิบ่มีแมลงเจาะเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเขาถอดใบใหม่ขึ้นมาแล้วครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพันธุ์นี้บ่มีผิดหวังครับพี่น้องครับ ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าถั่วพันธุ์นี้ใช้ได้แจ๋วเด้อพี่น้องเด้ออายุเก็บผลผลิตมาตั้ง3 เดือนครับบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง นี่ครับเขาถอดยอดใหม่ออกมาได้อีกเด้พี่น้องนี่สิได้อีกหุ่น2หุ่นพุ่นเด้พี่น้องนี่ ผมก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับนี่ ยังออกมาแจ๋วคือเก่าครับพี่น้องยอด ดอกของเขาเนาะ แล้วถ้าเราอยากได้อีกเราก็เด็ดตัวนี้เนาะอีกเด้อพี่น้องเด้อก็สิแตกขึ้นมาใหม่อีกครับ เราก็ใส่ปุ๋ยยูเรียตามที่ผมบอกล่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยสูตร15 15แล้วก็ฮอร์โมนเด้อพี่น้องเด้อฮอร์โมนก็ปลาปีเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ผงชูรส เนาะ ก็ตามด้วยปุ๋ยน้ำเนาะฉีดพ่นถ้า บ่มีปุ๋ยน้ำก็เป็นปุ๋ยยูเรียเม็ดก็ได้เด้อพี่น้อง ผสมกับปลาปีกับผงชูรสฉีดพ่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้แบบผลผลิตดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มผลผลิตขึ้นมาครับ นี่พี่น้อง อายุ3 เดือนเนาะพี่น้องให้ผลผลิตครับโอ้แจ๋วๆเบิ่งซ่านี่ครับ บ่ต่ำกว่า30-40 กิโลพี่น้องมื้อนี้ เก็บครับ ซ่านั้นผมก็ว่าเกือบ20แล้วพี่น้อง บ่20ก็30เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กระซ่านี่บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง โจมผู้หนึ่งหัวสั่นดึดๆผู้นี้ครับ ก็ยังคงแจ๋วคือเก่าพี่น้อง ได้มาตรฐานอยู่ครับ ทางนั้นก็เป็น บักเขือเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พริกครับบวบครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าพี่น้องผมสิพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆเนาะครับ นี่ก็เป็นสาหน่อยเนาะพี่น้อง งบบ่ทันมีพี่น้องว่าสิขุดอยู่ครับรองบอยู่ รองบจากทางการอยู่ครับ <laughs> นี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องก่อนเด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ